น่ารักมาก ต้าวซาลาเปา 6 เดือนแล้ว น้องฑิลาร์ ลูกสาว แอร์ จ่ำม้ำแก้มตุ่ยสีอมชมพูน่ารักมาก สมัยนี้คนดังโดนแอบอ้างเยอะมากจนได้รับความเสียหายอย่างล่าสุด ไอซ์ รัชสิทธิ์ สามีของดาราสาวชื่อดังแอร์ภัณฑิลาโดนแอบอ้างจนสาวแอร์ออกมาเคลื่อนไหวเตือนทุกคนผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวบันแอร์บอกว่ามิจฉาชีพมาทุกรูปแบบจริงๆล่าสุดคุณไอซ์โดนมิจฉาชีพเอารูปไปแอบอ้างชวนลงทุนเกี่ยวกับทองคำอีกแล้ว การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินไปไม่มีจริงหรอกนะคะอย่าหลงเชื่อ ฉะนั้นตั้งใจทำงานต่อไปกันเถอะค่ะพวกเราฝากแชร์เตือนภัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ พร้อมแคปชั่นระบุว่ามาเตือนภัยกันอีกแล้วนะคะทุกคน มิจฉาชีพมาอีกแล้วครั้งนี้เอารูปคุณไอซ์ไปแอบอ้างชวนลงทุนอีกอย่าหลงเชื่อนะคะทุกคนลามไปทุกรูปแบบจริงๆแชร์เตือนภัยกันต่อด้วยนะคะทุกวันนี้อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็แทบไม่จับโทรศัพท์ถ้าใครเห็นอะไรแปลกๆ DM มาถามแอร์ได้เลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ